สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เวียร์ ศุกลวัฒน์ชื่นชมวิกกี้ว่าที่ภรรยาสุดสวยพร้อมเผยอาชีพปัจจุบันล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาเปิดใจยอมรับว่ากำลังจะแต่งงานกับแฟนสาววิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์เตรียมสละโสดแล้ว หลังจากที่คุณแม่พลอยไพลินคณารศคุณแม่ของเวียร์ได้บินกลับมาเมืองไทยพร้อมเผยภาพครอบครัวกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา โดยมีหญิงสาวที่หลายคนคาดว่าเป็นแฟนของเวียร์อยู่ในเฟรมด้วย จนกระทั่งล่าสุดเวียร์ก็ได้ออกมาพูดถึงวิกกี้ว่าทั้งคู่ได้คบกันมาประมาณปีกว่าแล้ว ฝ่ายหญิงทำงานให้กับบริษัทต่างประเทศคนเดียวดูทั้งประเทศทำตำแหน่ง Country Manager และพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีน พร้อมชมว่าวิกกี้เป็นผู้หญิงที่เก่งและเพอร์เฟกต์มาก ฝากทุกคนช่วยเอ็นดูด้วยงานนี้เรียกว่าชัดเจนกันไปเลยทีเดียวจากปากของหนุ่มเวียร์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ